สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าตอน สิงห์ดง ชื่อนี้จำไม่ลืม จั่วหัวกันมาแบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นชื่อของสัตว์ป่านะคะ ไม่ใช่เลย เพราะว่านี่คือเรื่องราวของพนักงานคนหนึ่งที่ทำให้เราจำเขาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่เคยลืมเลยนะคะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าในวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวันเงินเดือนออก ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆเนี่ย พวกเราก็กำลังนั่งทำงานกันอย่างสบายอกสบายใจในห้องทำงาน มีเพื่อนร่วมงานกันอีก 4-5 คนนะคะ รวมถึงผู้จัดการที่นั่งอยู่หลังพาร์ติชัน ซึ่งก็กั้นเป็นสัดเป็นส่วน บรรยากาศก็ราบเรียบ ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ จนกระทั่ง ปัง ประตูห้องทำงานถูกผลักเปิดเข้ามาอย่างแรง เสียงดังจนทุกคนสะดุ้งโหยงเลยเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นพนักงานชายคนหนึ่งกำลังเดินพุ่งเข้ามาด้วยใบหน้าขมึงทึง ดวงตาเขาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความไม่พอใจ พริบตานั้นเองเขาก็ใช้สองมือตบโต๊ะอย่างแรงจนเอกสารสะเทือน ก่อนโน้มตัวเข้ามาในห้อง ตะโกนด้วยเสียงกร้าวว่า ทำไมไม่จ่ายโอทีผม รู้ไหม หัวหน้าโทรมาตามผมให้มาขึ้นของทุกคืน บอกว่างานด่วนงานเร่ง ผมก็อุตส่าห์มาทำงานให้ทุกวันแต่สิ้นเดือนเงินโอทีไม่มีเข้าบัญชีเลย นี่มันหมายความว่ายังไง ตอบมา ตอบมา บรรยากาศในห้องเงียบกริบ ทุกคนในห้องชะงักงัน เหมือนกับหยุดหายใจไปชั่วขณะ แม้แต่ผู้จัดการยังโผล่หน้ามามอง เราเองก็ตกใจไม่น้อย แต่ในขณะนั้นในหัวก็ต้องรีบตั้งสติให้ไวที่สุด เราจึงค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ถอยออก สูดลมหายใจลึกๆ และใช้สติควบคุมอารมณ์ให้มั่น ก่อนจะพูดออกจากไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งสงบ ใจเย็นๆก่อน นั่งลงก่อน มาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น พอได้ช่องระบายเท่านั้นแหละ นายสิงห์ดงก็ร่ายยาวบลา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 สรุปว่าเขาถูกหัวหน้าเรียกไปขึ้นของตอนกลางคืนทุกวัน และบอกว่าจะให้โอทีแต่พอสิ้นเดือนกลับไม่มีเงินเข้าบัญชีเลย เราก็รับฟังด้วยท่าทีเข้าใจแล้วก็เห็นใจเขาจนกระทั่งได้จังหวะที่เราจะต้องปล่อยคำถามเด็ด ตอนที่สิงห์ดงไปทำโอทีพี่เมย์อยู่ที่ไหนหรอ เขาก็สวนกลับมาทันที พี่ก็นอนสบายอยู่ที่บ้านนะสิ จะไปรู้อะไรล่ะ แหม เขาตอบมาแบบนั้นก็เข้าทางเราเลย นั่นน่ะสิ เราตอบพลางพยักหน้า ก็พี่อยู่บ้านแล้วก็นอนหลับอยู่ตอนกลางคืน พี่ไม่รู้เลยว่าสิงห์ดงมาทำโอทีเพราะหัวหน้าของสิงห์ดงไม่ได้เขียนโอทีมาส่งให้พี่ทุกวันน่ะ แววตาของสิงห์ดงเริ่มเปลี่ยนไปจากโมโหกลายเป็นสงสัย เราก็เลยรีบต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น สิงห์ดง สิงห์ดงไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนตามหัวหน้าของเธอเอง ให้รีบเขียนใบโอทีย้อนหลังมาให้พี่ และก็ส่งมาวันนี้เลย แล้วพี่จะรีบเบิกเงินสดให้กับสิงห์ดงเลยนะ สิงห์ดงจะได้มีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ไม่เดือดร้อน สิงห์ดงที่เมื่อครู่ยังโกรธจัด ตอนนี้เขาก็เริ่มอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เขานิ่งไปสักพักก่อนจะยิ้มออกมา แล้วก่อนที่จะเดินจากไป เขาก็ยกมือขึ้นไหว้ กล่าวขอบคุณเราด้วยความจริงใจ หลังจากเหตุการณ์นั้นสงบลง เราก็นั่งนิ่งๆ พิงพนักเก้าอี้ รวบรวมสติ แล้วคิดในใจกับตัวเองว่า นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่สิ่งที่ได้จากเหตุการณ์ในวันนี้นะคะ คือการควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ และสติการตั้งหลักในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็เป็นสิ่งที่ควรจะฝึกและทำให้ได้ ในการทำงานของ HR นั้นจะต้องเข้าใจคนและมีความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย จริงๆงาน HR เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกสนาน สนุก แล้วก็ได้พบได้เจอเหตุการณ์หลากหลายมาก ได้เจอกับผู้คนหลายรูปแบบในทุกๆวัน นอกจากเรื่องที่เล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ พี่เมย์ก็ยังมีเรื่องเล่าในเหตุการณ์ที่พบเจอกับพนักงาน ให้ฟังอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เมย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ